สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ห้า เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เราจะพามารู้จักกับตัวนี้ครับ ล้อ ProBuild นะครับ ของ BOOMRACING เป็นล้อ หนึ่งจุดห้า นะครับ กล่องมันจะเป็นแบบนี้ นี่ กล่องนี้เป็นแบบนี้ประมาณนี้ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในนี้ก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ คู่มือแล้วก็จะมีสติกเกอร์อยู่ข้างในนี้นะครับมี มีคู่มือการประกอบนะครับ คือตัวล้อ ProBuild เนี่ยก่อนหน้านี้ ProBuild เนี่ยก็จะทำตัว BOOMRACING เนี่ยทำล้อขนาด หนึ่งจุดเก้า มานะครับ ตอนนี้ก็มาทำเป็นล้อ หนึ่งจุดห้า บ้าง เพราะว่าล้อขนาด หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันก็จะใส่รถแล้วมันจะดูสเกลนะครับสำหรับคนที่ชอบแต่งแบบคลาสสิกนะครับ ก็คงเอกลักษณ์ของ ProBuild ก็คือ มี สามารถที่จะปรับได้สาม ออฟเซ็ตนะครับความลึกนะครับ ปรับความลึกได้ เอ้ย สี่ สี่ความลึกนะครับ สี่ความลึกเพราะอีกอันอยู่นี่นะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นสีสีบรอนซ์นะครับ ตัว ตัวฝาเป็นสีบรอนซ์ แล้วก็ตัว ตัวขอบกระทะเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ก็ความกว้างนะครับคือ ยี่สิบหกจุดสาม นะครับ ตัวนี้ ความกว้างนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ หนึ่งจุดห้าห้า นะครับ มีน็อตมาให้ สี่ แบบเลยนะครับ สาม แบบ สี่ แบบ เดี๋ยวเราจะพามา ดูกันใกล้ๆนะครับ ว่าวิธีการประกอบเนี่ย จะทำยังไงได้บ้างนะครับ มาเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ นี่แล้วก็ มาดูนะครับว่าในกล่องเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็คือ อันดับแรกก็คือ น็อตนะครับ น็อต น็อตก็มีมาให้ สองขนาดนะครับ ขนาด เอ็ม สอง กับ เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ตัว เนี่ยมันก็จะมีน็อตมาให้ ตัวนี้นะครับ ขนาด M อันนี้เป็นสอง เอ็ม สอง นะครับ เอ็ม สอง คูณเก้า นะครับ อันนี้ เอ็ม สอง คูณเก้า อันนี้ อันนี้ เอ็ม สอง คูณเก้า มีมาให้ สามสิบหก ตัวนะครับ สามสิบหก ตัว เพราะว่า ใส่ตามรู เนี่ย รูนี้รอบๆนี้นะครับ แล้วก็มีแบบนี้เหมือนกัน อันนี้ เอ็ม สอง คูณแปด นะครับ เป็นหัวพิเศษนะครับ มีมาให้ สี่สิบ ตัว นี้ นี้ หัวอย่างนี้นะครับ มีมาให้สี่สิบตัว อันนี้ก็จะเป็นหัวที่แบบว่า ใส่แล้วมันมันเหมือนเหมือนน็อตของล้อรถจริงนะครับ หลังจากนั้นก็เป็น เอ็ม สอง คูณสิบสี่ นะครับก็คือยาวสุดเลยอันนี้ชุดนี้ ตัวเนี้ย มีอันนี้มีมาให้หกตัวนะครับไว้สำหรับเป็นตัวยึด ยึดระหว่างการที่ใส่ยางนะครับว่ามันจะได้ยึดได้ง่ายถ้าเกิดว่าใช้น็อตสั้นๆยึดเนี่ยมันจะยึดยากนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปก่อน สองสาม ตัวนะสามหรือสองประมาณ สองสาม ตัวเพื่อที่จะยึด ให้มันประกบติดง่ายๆพอยัดพอพอพอเสร็จปุ๊บเนี่ยค่อย ถอดออกแล้วก็เอาตัว ตัวเล็ก ร้อยไล่เข้าไปนะครับ แล้วก็สำหรับตัว เอ็ม สองจุดห้า นะครับ สิบตัวก็คืออันนี้ นี่คือ สองจุดห้า ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ก็สำหรับยึดตัวนี้ ให้มาสิบตัวนะครับ นี่ สิบตัว แล้วก็เครื่องมือที่ให้มาก็คือเป็นตัวนี้ครับ เป็นเครื่องมือพิเศษที่จะใส่สำหรับใส่ไขน็อตอันนี้ น็อตที่เป็นหัวพิเศษนะครับ ใช้เครื่องมือของเขา แล้วก็ตัว ตัวล็อกล็อกนัทนะครับมีน็อตนี่มาให้ด้วยนะครับสำหรับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะเพราะว่า ตัวฝาเนี่ยตัวรูเนี่ย มันจะแคบนะครับ เขาบอกว่าทำให้แคบเพื่อที่จะได้ออกแบบ รอบๆเนี่ยมีพื้นที่ที่ออกแบบให้ได้สวยมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ตัวหกเหลี่ยมของเขานะครับตัวนี้ ซึ่งเวลาเราใช้เราก็เอาใช้ตัวเจ็ดมิลปกติเราจะใช้เจ็ดมิลเนี่ย ถอดออกมาแล้วก็ไขได้เลยนะครับอันนี้อันนี้ถอดถอดได้นะครับ ถอดมาปุ๊บแล้วข้างในก็มันก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ แล้วก็อันนี้อันนี้ไขไม่ได้นะครับ เพราะว่าใหญ่นะครับต้องใช้เครื่องมือที่เขาให้มานะครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อใหม่นะครับเขามีมาให้แล้วเราก็สามารถใช้กับรถคันอื่นได้เป็นปกตินะครับก็ใส่เข้าไปก่อน เพื่อที่จะไขน็อต ติดกับตัวคานให้แน่นนะครับแล้วก็อย่างนี้นะฮะ หรือว่าถ้าเกิดคนไม่มีตัวนี้นะครับขนาดเจ็ดมิล ก็ใช้พวก ไขควงอะไรเนี่ยสอดเข้าไปในนี้ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ อุปกรณ์ที่ให้มาก็เยอะนะครับแล้วก็ คุ้มค่านะครับเพราะว่าน็อตอย่างเดียวนี่ก็หลายบาทแล้วนะครับ แล้วก็ตัว ตัว ล้อเนี่ย ก็จะมีมาให้ทั้งหมด เดี๋ยวนับดูนะมีกี่ชิ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดชิ้นนะครับตัวนี้ด้วยมีฮับมาให้ด้วยนะครับเจ็ดชิ้นอันนี้ผมไม่ได้แกะนะครับเพื่อที่ เดี๋ยวจะ ประกอบยากนะครับ คือหลักๆเนี่ยมันก็จะปรับออฟเซ็ตได้สี่แบบอย่างนี้อย่างที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะตื้นลึกต่างต่างกันสี่ระดับเลยนะครับที่เขาตั้งค่ามาจากโรงงานก็คือ ใส่อันนี้ก่อนนะครับวางบนนี้ นะ หลังจากนั้นก็ วางนี้อันนี้วางนะฮะ แล้วก็ใส่น็อตร้อยเข้าไป แล้วก็ตัวนี้อันนี้ตัวหนานะครับไว้ด้านหลัง แล้วก็แหวนนี่นะครับ แหวนนี่ก็ไว้ข้างหลังตลอดเวลาอย่างนี้นะครับ ไม่ว่ามันจะปรับออฟเจกต์ลึกหรือตื้นแค่ไหนตัวแหวนเนี่ยตัวเนี้ย ต้องไว้ล็อกไว้ข้างหลังตลอดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวยึด ยึดน็อตทั้งหมดนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยคือที่เราเห็นเป็นรูๆเนี่ย รูรอบๆเนี่ยอันเนี้ยรูเนี่ย หรือว่ารูอันนี้เนี่ยพวกนี้มันจะไม่มีเกลียวเลยนะครับ เกลียวมันจะอยู่ ที่ตัวนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องไว้ข้างหลังสุดเพื่อที่จะร้อยน็อตข้างหน้าให้มายึด ติดกันนะครับนี่มันก็จะเป็นออกมาอันดับแรกก็จะแบบนี้นะครับ ที่เขาตั้งค่ามาจากโรงงานเนี่ยถ้าเกิดคนถ้าเป็นล้อทั่วไปก็มันก็จะประมาณออฟก็ประมาณประมาณนี้ลึกประมาณนี้นะครับ จากนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะ ทำปรับให้มัน ลึกขึ้นหน่อยนะครับก็ อันดับแรกก็เอาแหวนออกก่อนนะครับแหวนหนึ่งอัน แล้วก็ตัวนี้ตัวใหญ่ วางไว้นี่ แล้วก็ไขน็อตนะแล้วก็ ออกมา แล้วก็ เอานี้ ประกบเข้าไปก่อนนะครับ ตามด้วยอันนี้นะครับ ใส่เข้ามาอย่างนี้ นี่ไม่จะเป็นแบบนี้แล้วก็ตามด้วยแหวน สุดท้ายนะครับ ก็ไข เสร็จปุ๊บก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยออกมาเป็นแบบนี้นะครับแต่ก็มีน็อต ตามนี้ตามรูมันนะครับ เป็นแบบนี้ อันนี้ออฟเซ็ตที่สองนะครับ ต่อไปนะครับ แบบที่สามนะครับ แล้วก็ ไข น็อตออกมาปุ๊บแล้วก็เอา แหวนนี้ออกมาก่อนนะครับอันดับแรกตัวนี้ ปั๊บแล้วก็อันนี้ยกออกมานะฮะ แล้วก็เอานี้เราจะมาเล่นฝั่งที่ลึกนะครับอันนี้ก็ไว้เหมือนเดิมก็ได้นะครับนี่ตื้น นี่ลึกนะครับ เราก็เอาฝั่งนี้ วางบนนี้นะครับฝา แล้วก็ตามด้วย แหวน ล็อกข้างหลังแค่นี้ ก็จะเป็นลึกลึกประมาณแบบนี้เท่านี้นะฮะ แบบนี้ อ่าต่อไปอันลึกสุดนะครับลึกสุดก็คือ เอาแหวนออกมาก่อนเอาตัวแผ่นนี้ออกมาก่อนนะฮะเอาเอาแหวนก่อนแหวนก่อน ทุกครั้งเอาแหวนออกมาก่อนนะครับก็คือหลังจากไขน็อตออกมาปุ๊บแหวนก็จะหลุดออกมา แล้วก็แผ่นก็จะหลุดออกตามมานะครับ แล้วก็เอาแผ่นเนี่ย วางข้างหลังสุดเลยนะครับ หลังสุดนี่มันก็จะลึกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยแหวนแล้วก็ล็อก ตามด้วยแหวนล็อกออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือลึกลึกสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีสามออฟเซ็ตนะครับคุ้มค่านะครับใน ล้อเดียวกันนะครับ นี่เราจะกลับมาเป็นแบบเดิมนะครับก็ แบบตื้นนะครับข้างนี้มาอยู่นี่แล้วก็แหวนไว้ข้างหลังล่าข้างหลังสุดเหมือนกัน อย่างนี้ แบบนี้นะครับก็สำหรับตัว ProBuild เนี่ยก็จะให้ตัว ตัวดุมมันให้ตัวครอบดุมนะครับก็ไม่ต้องซื้อนะครับตัวครอบดุมซื้อต่างหากก็ หลายร้อยเหมือนกันนะครับ ให้มาเลยสีดำนะฮะ สำหรับแผ่นข้างหน้าเนี่ย ต่อไปถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนเนี่ยตัวนี้แผ่นเนี้ย ก็เปลี่ยนสีได้นะครับเปลี่ยนสีเปลี่ยนแบบได้แต่ว่ายังไงก็ต้องให้มันเป็นแบบห้ารูตรงกันอย่างนี้นะครับห้ารูมันมีแบบห้ารูกับหกรูนะครับ ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนให้เป็นแบบอื่นเนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศแบบว่า เปลี่ยนความสวยเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนเฉพาะข้างหน้าได้หรือว่า อยากจะเปลี่ยนเฉพาะวงนี้ก็ได้นะครับหรือว่า วงข้างหลังนี่ก็เปลี่ยนได้อีกนะครับเนี่ยก็เปลี่ยนได้อีกมีให้เปลี่ยนหมดเลยมันเป็นแบบคัสตอมนะครับอันนี้ก็เป็นสีเงินก็มีนะครับ ก็ถือว่า คุ้มค่านะครับสำหรับ ProBuild อันนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับสำหรับคนที่ชอบแต่งรถแบบคลาสสิกแล้วก็ใส่ล้อให้มันดู ดูเสมือนรถจริงนะครับ ก็สำหรับน็อตเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยตอนแรกเขาจะยึดน็อตมาให้สี่ตัวเป็นน็อตพลาสติกนะครับก็แนะนำให้ใช้ตัวแฉกเล็กนะครับ แฉกเล็กไม่ใช่แฉกเล็กตัวแบนเล็กดีกว่าเพราะว่า ถ้าเกิดเป็นแฉกเล็กเนี่ย อันนี้มันจะเป็นแฉกด้วยแบนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไขเนี่ยใช้ใช้เป็นตัว แบน มันจะจับหัวได้ดีกว่านะครับ แล้วก็พวกน็อตต่างๆเนี่ยน็อตต่างๆเนี่ยก็ใช้เบอร์หกเหลี่ยมเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับไข ในหัวเนี่ยใช้ หนึ่งจุดห้า มาเลยเนี่ยนะฮะเนี่ยใช้ หนึ่งจุดห้า จุดห้า ทุกตัวเลยยกเว้นตัวนี้ที่เป็น น็อตพิเศษเขานะครับก็ต้องใช้ เครื่องมือของเขานะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับก็คุ้มค่านะครับของ ProBuild BOOMRACING นะครับ ทำของคุณภาพออกมาให้เราได้เล่นอยู่ตลอดเวลานะครับ ครับก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแนะนำล้อ ProBuild นะครับ สี่ Offset ภายใน ล้ออันเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยน สีนะครับตัวล้อได้ด้วยนะครับจะได้ไม่ต้อง ซื้อใหม่นะครับยิ่งถ้าเกิดว่า คนแบบมีรถหลายๆคันเนี่ยเราก็อาจจะสลับ ฝาบ้างอะไรบ้างนะครับสำหรับรถแต่ละคันของเรานะครับก็จะได้ไม่ต้องซื้อล้อใหม่บ่อยๆนะครับ นี้คุ้มด้วยเพราะว่ามันทำออฟเซ็ตได้สี่แบบนะครับก็ ปรับปรับให้มัน ได้หลากหลากหลายอารมณ์ในการเล่นนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามนะครับ คลิปวันนี้เราก็จะไป ตัดต่อแล้วก็ไปลงไว้ใน YouTube นะครับแล้วก็ก๊อปลิงก์จาก YouTube นะครับมาแปะไว้ในเว็บไซต์นะครับแล้วก็แปะไว้ใน Facebook ด้วยนะครับของเรามีสี่ช่องทางในการติดตามนะครับก็คือมีเว็บไซต์ Facebook YouTube Instagram นะครับสี่ช่องทาง ใช้ชื่อเดียวกันเลยนะครับว่า RC Scale Thailand นะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับเพราะว่า เราก็จะพยายามแปลนะครับตอนนี้ก็พยายามแปลวันละนิดวันละนิดวันละหน่อยนะครับตัวเว็บไซต์นะครับ ก็จะได้เข้าไปอ่านภาษาไทยกันนะครับ จะได้มีความ เอ่อเข้าใจในตัว ของแต่งในแต่ละอันนะครับได้ดีขึ้นนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ